สุกี้โรลน้ำดำ ไส้แน่นหอมน้ำสุกี้ เมนูสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำโรลพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะไปทำน้ำซุปสุกี้กันก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดค่ะ ตามด้วยน้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายฮาล์ฟแคลอรี่และเกลือชมพูค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากัน ต่อไปเราไปทำตัวโรลกันค่ะ ฉีกผักกาดขาวเป็นใบๆ จากนั้นนำไปต้ม ต้มจนกว่าผักกาดขาวจะนิ่ม ไปม้วนโรลกันค่ะ วางผักกาดขาว ตามด้วยสันคอหมูสไลด์ จากนั้นตามด้วยผักค่ะ ขึ้นฉ่าย แครอท เห็ดเข็มทอง และพริกหวานแดงค่ะ จากนั้นม้วนโรลให้แน่นเลยนะคะ และหั่นครึ่งได้เลยค่ะ ไปจัดโรลลงหม้อกันค่ะ เรียงโรลลงหม้อกันเลยค่ะ เทน้ำซุปสุกี้ที่เราเตรียมไว้ลงหม้อได้เลยค่ะ ต้มจนกว่าทุกอย่างจะสุกเลยนะคะ ระหว่างต้มถ้าน้ำแห้งเพื่อนๆสามารถเทน้ำซุปใส่ลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ สุกี้โรลน้ำดำของเรา รสชาติกลมกล่อมกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ บอกเลยชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน